ปาดแมงทะเล นี่ อู้แมงแข้งคอตัวเนี่ยหอยหน้าขี้กระต่าย ระวังรถเด้อ ขายซีนงัวซีนควาย เจ้าซื้ออย่างอันแนะนำตัว น้องลักกี้แมงสางแมงสางแซ่บๆเลย กรอบประบาขนม เดี๋ยวเฮาจอดแวะเบิ่งตลาดมินิน้อยๆอันนี้เป็นตลาดชนเผ่ามังกอง ชนเผ่าลาวเทิงชนเผ่าลาวเทิงเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนบรันสวน
เป็นตลาด
<laughs> เอาครับแวะเบิ่งตลาดน้อยๆ โอ้ย อากาศร้อนมากเลยอ่ะ โคตรร้อนเลยเดี๋ยวแวะลบแดดพร้อม กับเบิ่ง ของอยู่ของกินพร้อมนะครับ มีเบิร์ดสุอย่างนะเจ้าเนาะ ไข่มดแดงยำนี่เนี่ยเป็นไข่มดแดงนะสบายดีไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้
ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้ อไข่มดแดงเด้อ
อ
ทางพี่ก็งามงามด้วยลมพัดตึง
คุณน่ะ ลายเด้เอาเองเนาะ
แม่นเอาเอง
แย่เองเนาะ พวกคุณน่ะตำไข่มดแดงหมดทางไหนอ่ะ
นี่ บอไข่มันจม
โอ้ตำมดส้ม
นั่นมุม
เบิ่งวัยรุ่นกันนะ
ตำมังม่วงเออ
สบายดีตำเพลือเนี่ย
มังม่วง
โอ้เฮากินน้ำแน่เฮ้ยลูกพี่
กินได้ไหมกิน
กินน้ำแน่เฮ้ยลูกพี่
เออ
กินน้ำแน่กินได้ปะป้อนได้ปะ
เออแมงแข้งไง
ป้อนได้ปะ ป้อนได้ปะ ฮะขึ้นบ่ไปเฮียนมื้อนี้ฮะ โอ
เมื่อครัว
้ยเพิ่นกินมะม่วงมันจะแซ่บแท้
แซ่บได้ครัว
เอาเบิ่ง เห็นแมงแข้งทางพุ่นน้องๆเห็นแมงแข้งเอาเบิ่งก่อนฮะ
เป็นย่างตีนเจ้าหัน
โอ้ยรถล้มเอ้ย
โอ
รถ้ล้มยางขยักขยักอยู่เลย อันนี้ห่อยังเนี่ย
ห่อเขียดน้อย
อ๋อเครียดน้อยบ่ เอาเบิ่งกันเด้อ
ใหม่ๆคือกันเถอะ
มันสิบ่โดดหนีบ่โอ้โอ้โอ้มันโดดหนีหรือ โอ้เครียดน้อย
ได้35 30เลยเจ้า
โอ้เครียดลกโอ้เครียดลกเนาะนี่น้อยโอ้บ่เอาบ่เอามันสิเฮ <laughs> สิเป็นโทษเท่านะฮะเอาเบิ่งเบิ่งอีกเบิ่งอีกอึบอย่าโดดหนีเด้อโอเอ็น เอียนเอียนเอียน โอ้ จะแม่นเนาะ ตกใจกันรถ โอ้เป็นตลาดน้อยๆแต่ว่ามีของอยู่ของกินหลายฮะ น่าสนใจเลยกบเขียดเลยนะฮะ กบเขียดเลย รถไกลไปไกลมากวู้ไปรถ <laughs> ไกลไปไกลมากนะฮะมองนี้มีตลาดบอนนี้กะมี นี่หามาจากป้าเสร็จแล้วก็จะเอามาว่างขายอันนี้เป็นไข่มดแดงไข่มดแดงมาแต่ง สีเบิร์ดละของอันนี้นะ จากบ้านหยังอันนี้เฮาก็บ่ฮู้
บ้านดงหมักยาง
บ้านบางอย่าง
บ้านดงหมักยาง
ดงมากย่างอ๋อบ้านดงมะย่าง ดงมะย่างนะฮะ ปาดแมงเหลือนี่ อู้แมงแข้งคอตัวนี้
แมงแข้งคอ
แมงแข้งคอแมงแข้งคอแมงแข้งจิก แมงแข้งคอก็จะเป็นตัวใหญ่ๆมันอาศัยอยู่ในต้นมะขอเขาเอิ้นว่าแมงแข้งคอ เพิ่นขายธงเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
30
โอ้ธง30 30กับประมาณ จีนเงินบาท50 บาท ถือได้นี่มันยังเป็นๆอยู่เลย
2 ถุง 100
สองธง100 บาทเนาะ สองธง100 บาท
เป็นเงินกีบแบบ60,000
60,000เนาะ เขาไปจะได้กินเนาะเขาไปต่ำเนาะ
แซ่บบ่
เขาไปต่ำเนาะ
ขัวก็ได้ขัว
ต่ำคั่วก็ได้เนาะ
โอ้ย
ต่ำกับคั่วนะฮะเป็นแมงแข้งคอย่างหลายเลย หลายหลายเลยนะฮะ โอเคแวะเบิ่งตลาดนะฮะเส้นทางการเดินทางบนถนนหมายเลข9ท่อ9นะฮะหมายเลข9ก็จะมีรถ10 ล้อรถพ่วงแล่นกันอย่างหลายเลยนะฮะก็เลยถือโอกาสลบแดดไปนำเฮ้ยได้เพลออ่ะ หาได้ข้าวแดงวะ เอาไว้ใส่เอาไว้ใส่เอาไว้ใต้เบาะบ่
บ่ฮู้เลย
ใต้เบาะมันสิบ่ระเบิดบ่
ยังวะ
ฮะตุ่มตุ่มนี่มีแก๊สได้หรือว่าเอาในกระเป๋าเจ้าก็ได้
ในมันแตะใส่กระเป๋าหอยนี่ได้บ่
บ่ ห้อยก็ได้ห้อยก็ได้ให้มันตีลังกาไป เคยกินมาเคยกินแมงแข้งปะ
บ่เคย
กินมันจะหอมๆได้
บ่เคยแมงแคงน้อย
เขาจะเพิ่งไปแมงแข้งกันเป็นแต่แซ่บอยู่ได้ <laughs> โอ้ย
บ่
ว่าสิซื้อแมงแข้งเพิ่นเลยบ่กินแมงแข้งกัน เอาโอเคตลาดบ้านดงย่างบ้าน ย่างย่างสักอย่างนี่แหละคำย่าง บ้านย่างบ้านย่าง ก็เป็นตลาดน้อยๆนะครับ ที่อยู่บริเวณแคมป์ถนนหมายเลข9นะฮะปะจังใดเดี๋ยวเฮา ไปเบิ่งอีตลาดหนึงดีกว่านะไปแวะอีตลาดหนึงตลาดนี้ใหญ่แมน ใหญ่เลยตลาดเนี่ย ก็เป็นตลาดใหญ่ แคมทางนั่นแหละใหญ่แคมทาง เอาไปรถจอดไม่มีเด้อ อู้พุ่นน่ะวายตัวน่ะ
หวาย
วายไปเบิ้งไปเบิ้ง มาแต่ง โอ้ยตอนนี้ไข่มดแดงกำลังออกเลยอ่ะ
หอยแดงหอยแดง
หอยยังก่อนนี่
หอยแดงแหละ
หอยแดงบ่
อุ้ยเบิ่งไปว่าทูแม่นหอยแดงบ่แม่น
โมแมน
หอยแดงสิเป็นสี
หอยหน้าขี้กระต่าย
หอย
แมนอยู่บ่
คือหอยแม่นหอยโป๊บ่
หอยหยังคือเริ่มแท้
หอยหยัง
หอยหน้าขี้กระต่ายบ่หอยยังสักอย่างนี่แหละ
เนาะใหญ่แท้
อันนี้เนี่ยหอยยัง
หอยจูบ
หอยจูบบ่
แม่นหอยจูบ
หอยจูบใส่จูบมึงดู
หอยจูบ
จูบมึงดู
นี่
มะม่วงฮะเพื่อนกับเพื่อนมีมะเมาโอ้มะเมา มะเมา อันนั้นคล้ายๆหอยหน้าขี้กระต่ายเหรอ หอยหน้าขี้กระต่ายหอยหน้าขี้กระต่ายแม่นโพด โอ้
มะม่วงก็มีม่วงก็มี
ถั่ว บากถั่ว บากโมงบากโมงบากโท โอ้มีอย่างเก่ามาขายทางพุ้นก็มีขายพุ่นน่ะ
มีหลาย
แม่งคอตัวน่ะเอ้ยแม่งแข้ง
ไม่แหละไม่แหละ
แม่งแข้งทงเท่าไหร่นี่
30
โอ้ทง30
เออ
โอ้
อันนี้ถาด15
อันนี้ถาด15
สองถาด30
โอ้อันนี้อ่ะ
โดย
เขาซื้อตลาดนั้นมาแล้วว่าจะมาเบิ่งเดี๋ยวย่างเบิ่งก็จังหน่อย
ม่วง
มะม่วงกระเปตาแซบ
เอาซอยเนี่ยบ้า
พุ่นเหลือเงินเงินเงินอยู่กับพุ่น <laughs> เอามาตัวเปล่าตัว โอ้ยกระปู
ไข่มดได้เปล่า
พุงกระปูไข่หมดไข่หมด ยังหลายดีฮะตอนนี้ก็พวก หวาย สารหวาย ย่างหลายเลย
ซอยแน่มันแข็งนี่
ยังหลายเลยคุณน่ะ สวัสดี
สองอัน15พัน
ฮะ10,000
แม่
เอาวะพอได้ยำ
กินก็เอาเลย
ฮะแซ่บบ่
แซ่บ
เจ้าเอสเองบ่
ต้มเองนะ
โดยต้มเอง
ปูเองบ่นี่เดี๋ยวซิมเบิ่งกันเด้อ ซิมเบิ่งกันเด้อ อืม อืมอืม คือเข้มแฮะ เออ เจ้าใส่หยังเข้มแฮะฮะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือบ่
ใส่เด้อ
เอาโอเค ขายได้หลายป่ะเนี่ย เป็นตลาดแคมถนนสบายดี
ฮัลโหล
ขายมีหยังมาขายก็เอามาขายมีมะม่วงมาเอาก็ ดิบบ่เนี่ย
ดิฟ
โอ้ดิบเลย
ดีเด้
<laughs> ดิบเลยอันซุกก็มีเนาะ ลบแดดได้ดีดีเลยอันนี้ต้นมะกะทันนี่ ต้นมะกะทันนะ ไปเฮากะซื้อเท่าที่เฮาซื้อได้นะซื้อเท่าที่ซื้อได้กะซื้อ ไข่มดแดงซื้อไข่มดแดงซื้อทั่วนี่แหละ เนี่ยซื้อแล้ว อันเดียวกัน <laughs> ปกติก็จะว่างขายกันหลายอยู่นะมื้อนี้ก็ น้อยอยู่จักน้อยเอารถมารถมาพุ่นละไปแล้วไปแล้วพุ่นน่ะเปิดตัวไทยเจ้าระวังรถเด้อ ระวังรถเด้อรถแห่งเหรียญไหวอยู่เนี่ย รถมาจากประเทศไทยพุ่นตัว <laughs> ไปเฮาบัดนี้ กินหยังอ่ะแซ่บบ่ ฮ้อนบ่
แซ่บอยู่ มาฮ้อนหนาว
บ่ฮ้อนเนาะเออยังหวาอยู่เลยเดี๋ยวพาไปตาแดดอีกจักหน่อย
หนาว ร้อย สิเมื่อปุ๊บแล้วก็สีดังไฟต้มน้ำอาบ
โอ้อีหลีบ่ป่านนั้นพุ่นบ่เดี๋ยวนี้โอ้อากาศมันหนาวเนาะอยู่แถวสวรรค์นี่โอ้สวรรค์เขตที่อากาศหนาวอีหลีเลย
แม่น แม่นหนาว
เอาอีกจะขั้นอยู่อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตลาดเซโน ตลาดเซโนถ้าเราอ้อมไปพุ้นมันจะวนไก่ ก็เลยทารถเล็กน้อยรถได้หลายนะ
ตัวไหน
เป็นศูนย์ร่วมเศรษฐกิจศูนย์ร่วมรถไทยอันนี้กันน่าจะนคร
จะรถไฟทาง
รถพวกบะคน เครื่องขนของ โรงงานอุตสาหกรรม เดี๋ยวเราเข้าตลาดก่อน
ตัวบอกอย่ามาโอ้
เคยเข้าดนแล้วล่ะ ดนเหิบเลย
ใหญ่แฮง
เซโน เข้ามองนี้หรอมาเดี๋ยวเข้าขี่รถเข้าไปเบิ่งก่อน
ได้บอก
ได้ ที่นี้มันจะมี
โอ้ลงคุ้ม
ไปทางพี่บอกไปทางพี่ก็ได้ปะ ไปทางพี่ น่าจะขี่รถเข้าไปได้อู้รถ ยี่ห้อยังนี่ฮาโบ ฮาโบยี่ห้อฮาโบ
ฮาโบ
ยี่ห้อฮาโบ แม่นบ่ฮาโบฮาโบฮับโบ ยี่ห้อฮับโบ
ฮอนด้าซิตี้
ไป อันนี้เป็นด้านในตลาดนะฮะเอาขี่เข้าไปก่อน
ไหนเนาะ
โอ้ ง่ายอ่ะ
เรื่องราคารถหีบแล้วมันคือหนึ่ง
รถทีบกันหลายเครื่องไซ
ต้องใช้ ไฟฟ้าตลาด
ไปเดี๋ยวเฮาขี่ไปข้างหลัง ปึ๊บโอ้ขี่รถเข้ามาได้สบายเลย ตลาดเซโนนะฮะถือได้ว่าเป็นตลาดโคตรโคตรของโคตรใหญ่เลย <laughs> ใหญ่อีหลีเลยพุ่นอ่ะโอ้ปลาเขาปั่นจตุจักรเขาปั่นส่วนจตุจักร
โหขายเสื้อ ไกล
แมน
ขายเสื้อผ้าแต่ว่า
ขายเสื้อผ้า
ขายของกินใช่
ขายของกินเดี๋ยวเขาเลาะก่อนมันต้องใช้ รถจักรเลาะนี่แหละปะ
แต่มันใหญ่แฮงมันกว้าง
ให้รถจักรเลาะ
ต้องใช้รถจักรหลอก
ข้างหลังบ่ข้างหลังก็มี
หลังนี้ข้างหลัง มันเป็นคนขายเสื้อผ้า
ใส่เสื้อผ้าเขาปั่นจตุจักร ตลาดจตุจักร อยู่กรุงเทพฮะ ใหญ่มาก เข้าไปทางนี้บ่ อู้ตลาดเสื้อผ้านี่กะ
เสื้อผ้า เขาได้
เขาวนไปทางพี่ดีกว่า
คนดีกว่าน่าจะบ่ได้ใส่เขา
พี่เข้าทางพี่ เอาละฮะเดี๋ยวยังไงผ้า น้องสาวนะครับน้องปราดนะฮะเลาะก่อน ตลาดเซโนเอาซ่องกระจกงามแล้วงามแล้วเมื่อกี้เข้าไปตลาดเสามันปิด
แมน ปิดแล้วมันเปิดแต่ตอนเช้า
ก็เลยมาตลาดแรงอยู่เซโนนะฮะอันนี้เขาอยู่ตลาดแรงเมืองเซโนเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆย่างเบิ่งบรรยากาศตลาดแรงเมืองเซโนหรือเมืองอุทุมพรนั่นเองนะฮะไปจอดรถเอาไว้บ่ได้ล็อกหรอก เขาบอกให้ล็อกไป คือคืนมากนะฮะมันจะคือตลาดยังกังเย็นบอกลางคาดย่ำตอนแรกนะครับกะคือคืนแน่นอนเลยนะฮะไปเบิ่งบรรยากาศตลาดเมืองอุทุมพรนะฮะเซโน ตุ่มไปเดี๋ยวพี่ดีกว่า ไป โอ้แนวกินหลายเนาะ เสียวหน่อไม้อยู่ไหมบ่นี่ นี่หน่อไม้
ทำไมตัวที่เตาะแล้วนี่บอก
อ๋อตัวที่ต้มบ่
เดี๋ยวเลาะตัวที่มันกรอบน้อยๆ
หน่อเตาะหน่อไม้สบายดีเดี๋ยวยางเบิ่งก่อนพูดอ่ะ
เดี๋ยวเลาะมันกันเนาะ
หลายหลายมื้อนี้มาครับน้องสาวนะฮะพายางเบิ่ง บรรยากาศตลาด
ง่ายนะในการขาย
น่าจะตลาดเซโน่เนาะอันนี้เนาะตลา
กระเตาะเลย
ดสดยามมื้อแลงอุทุมพร แม่นอยู่ ลองเบิ่งช่วงนี้ ไข่มดแดงกำลังหลายเลยไข่มดแดงอันนี้หน่อไม้ยังนี่
แม่นแต่ว่า ไม่ ไม้ไผ่
ไม้ไผ่บ่ โอเค
อืม
แม่นแล้วหน่อไม้ไผ่อีหลี <laughs> โอเคสบายดีหน่อไม้ไผ่เนาะเป็นกองนี่น้อย
กล่องเท่าไหร่บ้างหน่อไม้
10,000
กล่อง 10,000
กองละ 10,000เอาไปแกงบ่
แม่นแต่ว่าเฮาเลาะมันก่อน
โอเคเดี๋ยววนไปก่อนเนาะเพราะว่าร้านนี้วัยรุ่นขายเครื่องขายของ โอ้คนยังหลายเลยโอ้มาเดิมมาทางพีก็ได้ มะเขือเทศนี่น้อย น้อยแท้ สบายดี สบายดีได้บรรยากาศเบื้องบรรยากาศนะฮะ ยามมื้อแลงมีพงมีพักย่างหลายเลย
อ๋อสุกแล้วแต่ว่าตอนมันดิบไปกินได้บ่
เดี๋ยว
อ๋อได้คือกัน
นี่ยังนี่
แมงซ้าง
ฮะ กิ
คือไปเบิ่งมาก็คือแมงเหลื่อมเนาะมันเป็นเหลื่อมเหลื่อม
นจังไหน กินจังไหน
กินแบบ
ชิมแล้ว
งำเข้าปากเยอะ
ฮะ
ชิมแล้ว
ชิมเลยบ่อ๋อมันดิบได้
ชุกแล้วเราขัวแล้ว
ที่รีบ่
อ๋อลองเบิ่ง
กองก็ได้ อ๋อ 4,000เอาสักสิ่งสัก3ตัว
เดี๋ยวพาเบิ่งเนาะ ขออนุญาตชิมเนาะ รักชิมในห้างกันจ้าแล้วตอนนี้
มันรสชาติมันจะเป็นยังไง
มันติ
อ๋อมันสิบด เมาอ่ะฮะ
นี่เรากำลังกินให้โซ่อยู่นี่
ไหน โอ้เชื่อมึงดู
ลองกินโซ่มั้งค่ะ
โอ้ยกรอบพร้อมเอาเบิ่งเฮานึง
เอากรอบพร้อมอ่ะ
มันอยู่ตายด้วยนั่น แล้วมันกรอบอ่ะ
มันบ่
มันเอาอันนึงเอาอันนึง
อันหนึ่งเอาอันหนึ่ง
กรอบอ่ะ
เห็นชั้นหนึ่ง
โดนเห็นแค่หนึ่งเนาะ นี่ เดี๋ยวจะมีแค่หนึ่งทุกคน
ไปเฮ้ย ดูนี่
ไปน้ำแล้ว
จับไปกันนะจับไปจับไปแล้วนั่นนี่ แม่งอย่างก็คือเอิญ
แมงเดี๋ยวแป๊บนึงแมงสาง
แมงสางเออแมงสาง แมงสางออกกรอบๆออกกรอบๆโอ้แต่ว่าแซ่บอีหลีเลยแมงสาง
กบตัวใหญ่
กบสางอันนี้ไง <laughs> กบ เอาโอเคฮะ ไปแมงสางแมงสางแซ่บๆเลย กรอบประมาณขนม แมงสางคือขนมเนาะ โอ้แซ่บอ่ะแซ่บไปหลี โอ้ ทางพี่ก็มีฮะทางพี่ก็มีออกไป ตลาดนี้รู้สึกว่า ละลายแท้นะอยู่แนวกินนะฮะ มะไม้ต่างๆเลยนะครับแล้วก็หน่อไม้บรรจงที่บรรจงร้อยนะฮะ
เอาไม้งามๆเด้อ
ว่างไว้งามโอ้เจ๊งามงามมากงามมากเจ๊งามหลายเลยนะฮะ อันนี้เกินตลาดอยู่ก็
ตลาดแรงเซโน
อ๋อตลาดแรงเซโนตลาดแรงเซโนนะฮะนี่ดิ
หอมแท้
นี่ดิขี่รถไกลมากไกลๆอันนี้เลยนี่
บัดดมใกล้ๆแบบบ่หอมเลย
อันนี้เลยนี่นี่ น้ำหอมจากฝรั่งเศส
น้ำหอมจากฝรั่งเศส
ชนิดพิเศษ แบรนด์
คือบ่เอาไปฉีดเนี่ย
ประแดก ประแดก
คือบ่ไปฉีดเสร็จตุนโต
มันมีอยู่สิลองบ่ล่ะลองบ่ล่ะสิแชทใส่ฮะ
บ่เขาซีเอสสูตรใหม่เขาซีเอสผลิตน้ำหอมรุ่นใหม่
นะ บ่ต้อง
นี่ประเดกระปูนี่เป็นเซฟ
เอาลบเซินเดอร์เซินเดอร์กะบ่ต้องซีดก็ได้เอาท่า
อ๋อตา
ใส่แบบท่าเป็นตัว
อ๋อ
ลองบ่ ลองบ่
เนาะ
ขายธงเท่าไหร่ฮะ
ส่งเท่าไหร่บอก
10,000
น้ำลายเลย
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเข้าใจเด้อได้กินความหอมของปลาแดะกะแค่นี้ก็ซึ้นใจละ นะฮะไปเก็บบรรยากาศตลาดน้ำแรงเซโนนะฮะ สบายดีซีงัวได้เนาะ สบายดีไหมคะ ไหมคะขายดีบ่ ขายแต่ซีนงัวแม่นบ่ งัวก็ขายอันไหนควายอันไหน โอ้อันนี้ควาย อันนี้ควายกับงัวเอามันคือกันเจ้าคือหูจักเจ้าคือสิแยกออใดแยกแยะออใดแล้วซีนแห้งเด้ ซีนแห้ง
หมูตัวนี้งัว
หมูงัว เฮา บ่โอ้เฮาแยกบ่ออกเลยอันนี้คือซีนคือกันอันนี้ต้องใช้ความชำนาญในจักหน่อยสำหรับมืออาชีพขายอยู่นี่คู่มือบ่ เป็นเจ้าของเองเป็นแม้เป็นลูกเป็นแม้ ครอบครัวแล้วเป็นบ่แต่เฮามีครอบครัวแล้วเป็นบ่ ยังบ่มี <laughs> เฮียนจบยัง
จบแล้ว
จบหยัง จบม.7เสร็จแล้วก็มาขายของใช้แม้ก็บ่ได้ไปเฮียนต่อใส่บ่ เดี๋ยวมันมีงานสวรรค์ฟันเฟกนี่ได้เข้าไปย้างบ่ สวรรค์ฟันเฟก ปีการท่องเที่ยวแขวงสวรรณเขตไปเด้อโมนเด้อมีงานมี วงดนตรีโอ้ย่างจัดเต็มเลยเนาะเอาผู้ใดมาที่ตลาดแรงเมืองเซโนเมืองรู้เมืองอุทุมพรอย่าลืมมาอุดหนุนหานเนี่ยก็คือหานขายซีนงัวซีนควาย เจ้าซื้ออย่างอันแนะนำตัว
ลักกี้
น้องลักกี้ลักกี้ขายอยู่นี่เนาะขายอยู่นี่ประจำเนาะ โอเคน้องลักกี้เด้อมาตามออเดอร์มาตามแพงเอานะฮะ แล้วเนี่ยมือเสาเลย
ย่ามมื้อเช้าอยู่ตลาดจีนเลยตลาด
อ๋อตลาดใหญ่แสดงว่าไปพุ้นนำกลับไปตอนแรกมาปีนำ
มานี่
มานีนำอ๋อ ก็บ่ได้ไปเอ็ดงานใส่ซอยแม่อย่างเดียว
ซอยแม่
มีแฟนแล้วบ่
ยัง
ยัง <laughs> ยังมีมันดอกยะ เนี่ยอยู่จังซีดีกว่าเดี๋ยวจังหน่อยจะได้ไปเที่ยวได้ไปยางเนาะ โอเคเอาให้ขอบใจเด้อ เพิ่นได้ไกลไปไกลมามาอุดหนุนน้องลักกี้เด้อนี่เด้อเพิ่นขายซีนงัวซีนควายครบหมดเลยเฮาก็ เบิ่งคือกันเมิดแยกแยะกะบ่อันนี้ซีนควายอันนี้ซีนโง่อันนั้นซีนหมูโดยจ้านะฮะ เก็บบรรยากาศนะครับ การซื้อขายและก็แลกเปลี่ยนนะฮะ แลกเปลี่ยนสินค้ากันอยู่ในตลาดแรงเซโนนี้ก็ หลายหลายเลยสบายดีชิ้นงัวชิ้นควายอู้ยังหลายเลยเนาะชิ้นงัวชิ้นควาย กอง10,000 10,000โอ้ยางไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยางซื้อพี่ก็ เดี๋ยวยางพี่อะไรนี่คือตลาดยามแรงเซโนนะครับของกิน โคตรเลยฮะผักกูดครับผักกูดผักกูดหรือว่าผักดีชิ้นงัวชิ้นควายชิ้นไก่เนี่ยไก่เป็นตัวเลย อันนี้น่าจะเป็ด ป้าตัว กองกันเป็นภูเขาเลยเง่าไปจนสุดพุ่นเลยนะฮะ ไป กะ ถือที่ว่า ยางกะทัวอยู่ดอก <laughs> ยางกะทัวอยู่เอาได้ยังอ่ะได้ยังแน่
หน่อไม้
หน่อไม้บ่
ซีดเนาะมีแต่
โอเค
งามๆของเราเลย
โอเค อันนี้คอลลาฟิลเอาแล้วบ่
คาราฟิล
คอลลาฟิล
เอาอยาก
คอลลาฟิลกินแล้วกินแล้วกีตากีตา
ได้ตัว แม่ ประมาณนั้น
คอลลาฟิลนะสบายดีสบายดีสบายดี ปะเอากะโอ้ป่ายังหลายเลยอ่ะป่าทะเลได้ดิโทษเข้าไปกันเลย ป่าทะเลฮะ มีปลาจิ๋ม ปลาทู่ ออกน้ำพี่ดีกว่าปะ ดีกว่าตลาดนี้เป็นตลาดแบบถือได้ว่าตลาดขนาดกลางนะขนาดกลางถ้าเป็นตลาดใหญ่เลยจะเป็นช่วงตลาดเสาของเมืองเซโนนะฮะ แต่คนก็โคตรหลายเลยอ่ะ คนโคตรเยอะเลยปลา สบายดี โอ้ยางเนี้ย <laughs> เจ็บขา เจ็บขาครับแต่ก็ต้องยางให้ พาเพื่อนๆเบิ่งบรรยากาศนะครับ เมืองเซโนนะฮะตลาดยามมื้อแลงนะฮะน่ากินมากเลยอันนี้ก็น่ากินมากอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหมูย่างหมูปิ้น
บอกหมูปิ่นบอนี่
หมูปิ้น หมูปิ้น
อืมหมูปิ่น
ปิ้นหมูย่างเป็นโตปากใหญ่เลย
ใส่ต้มใส่
สบายดี สบายดี
สบายดี
อยู่ดีมีแห้ง โอ้ตลาดนี้คนหลายเนาะ ย่างกับบโทเลยนะฮะ ปะ ไปเดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศต่อดีกว่านะครับ นะมาน้ำเต้าตัวน่ะ ไข่มดแดงแต่เฮาไข่มดแดงหลายอีหลีเฮาซื้อไปแล้ว ไข่มดแดง ไปอันนี้กับทางออกละ ออกมา เข้ามาทางไหน อันนี้ทางออก ทางออกมี ผลไม้ผลไม้ผลไม้ ไป เข้าห้องไหนอ่ะ ไปพี่บ่ ไปเข้ามองคนหลายๆแหละไปเก็บบรรยากาศก่อนจะคนหลายฮะคนหลายมีการ จับจ่ายสินค้าซื้อขายของนะฮะบอกว่าจะเป็นของสดของแห้งของ ปรุงสำเร็จก็มีนี่ฮะของปรุงสำเร็จ ของปรุงสำเร็จ โอเค